เรื่องราวของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นจะเป็นอย่างไร ถึงเวลาที่ลุกแล้วตัวตนของคุณนั้น อาจจะกำลังลุกขึ้นทำบางสิ่งบางอย่างงานใหม่ทำอะไรใหม่ๆไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณจงเชื่อมั่น ใบที่สองนั้น ในอดีตนั้นคุณอาจจะไม่สบายใจอย่างไร แต่ไพ่จะบอกคุณว่าให้คุณนั้นเล่าให้เพื่อนสนิทฟัง ให้คนที่สนิทของคุณฟัง คนที่มีพลังงานบวกเหมือนกับคุณ จะทำให้คุณนั้นได้ชาร์จแบตกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง การที่เรานั้นได้รับพลังงานบวกจากผู้อื่น ก็เหมือนกับเราได้ชาร์จแบตจัมแบตให้กับตัวเอง ไพ่ใบต่อมาคุณได้ Seven of Pentacles สำรับแรกกับสำรับที่ 2 ตรงกันมากเลยสำรับแรกบอกว่ากำลังลุกขึ้นสำรับที่ 2 7 Pentacles นี้คุณก็กำลังลุกเหมือนกัน คุณไม่ใช่เป็นการรอคอยแล้วณสถานะการตอนนี้คุณกำลังลงมือทำและการลุกยืนหยัดเพื่อความมั่นคงในชีวิต เด็กถือดาบบ่งบอกว่าคุณนั้นจะทำตามใจตัวเอง มองการไกลมองระยะยาว ลงมือทำด้วยจิตใจที่กล้าหาญในเดือนมิถุนายนนี้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นี้มีเกณฑ์สำเร็จ ข่าวดีการงานเจริญรุ่งเรืองลงหลักปักฐานก้าวหน้าและมีความมั่นคงนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ มีไพ่ที่ตกลงมาเองด้วยแสดงว่าเป็นพลังงานยืนยันที่อ่านไปแน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นไพ่อะไร พลังงานนี้คือพลังงาน Temperance คุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาชีวิตของคุณด้วยการลงมือทำและคุณดูนะคะ control น้ำจากที่เล็ก และกลายเป็น control ใหญ่แสดงว่าคุณนั้นกำลังวางรากฐานให้กับตัวเองเพื่อจะรองรับพลังงานที่เพิ่มพูนมากขึ้นนะคะไพ่ใบสุดท้ายแล้วคุณได้ The Wheel of Fortune คุณนั้นโชคดีกำลังวิ่งเข้าหาคุณ และคุณก็ไม่ได้รอโชคด้วย คุณก็พร้อมที่จะรับความโชคดีนั้นด้วย โชคดีกำลังมาถึงคุณแล้วนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ไพ่ทั้งสองสำรับนี้ออกมาบอกว่าถึงเวลาแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ด้วยบ๊ายบายค่ะ เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ